บ้านสีดำไม่ร้อนทำยังไง บ้านของคนรักบ้านเดี๋ยววันนี้ผมเล่าให้ฟังครับ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าทำบ้านสีดำยังไงก็ร้อน แต่วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับที่ทำให้บ้านเพื่อนๆเนี่ยเย็นตลอดทั้งปีกัน คือ1เลยนะครับการติดฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาเนี่ยไม่ใช่แค่ป้องกันบ้านอย่างเดียวนะช่วยให้อุณหภูมิภายในบ้านเนี่ยลดลงหลายองศาเลยนะครับ และ2นะครับใช้ไม้ระแนงเนี่ยเพื่อสร้างแนวบังแดดให้กับตัวบ้านนะครับหรือว่าเลือกปลูกต้นไม้ใหญ่เนี่ยไว้บริเวณรอบๆตัวบ้านเนี่ยช่วยให้เป็นร่มเงาให้แก่บ้านได้อีกด้วยนะครับ 3. เลือกใช้กระจกโลอีหรือติดฟิล์มกรองแสงที่กระจก อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกรองแสงและอุณหภูมิที่จะเข้าภายในตัวบ้านได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงยังไม่รู้ใช่ไหมว่านวัตกรรมของสีเนี่ยมันมีสีที่สะท้อนแสงพระอาทิตย์ได้ดี อย่างเช่นสี Four Season ตัวนี้เลยครับสะท้อนแสงพระอาทิตย์ได้ 95.5% ทนทานทุกฤดู ป้องกันเชื้อราและตะไคร่น้ำได้อีกด้วยนะครับ บ้านสีดำเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ร้อนอีกต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆทำตาม 4 เทคนิคนี้ และอย่าลืมกดติดตามผมนะครับเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยผมมีไอเดียเด็ดๆอีกเพียบแล้วเจอกันครับ